สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ครูเพิร์ลลี่มาแล้วนะคะ วันนี้จะได้ยินกันหรือเปล่าเอ่ย อยู่ข้างนอกตลอดเลยนะ ครูเพิร์ลลี่เป็นคนที่ชอบเที่ยวมากนะคะ แล้วก็ไปวันนี้นะ มาอยู่ที่ร้านจิ้มจุ่มนะคะ อยู่ร้านรวมเพื่อนพัทยาใต้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ มากับครูไมมินนะคะ เราจะนั่งอยู่ตรงนู้นกัน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศก่อนสักนิดนึง แล้วเรามาคุยกันเนาะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ ใครที่อยากจะแบบมีผลลัพธ์ใหม่ๆ ใครที่อยากจะแบบหนีจากอดีตที่คุณแบบ เจ็บปวด เจ็บช้ำอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเคลียร์จิตปรับใจกันนะคะ ว่าเราจะมีวิธียังไงนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเลยนะคะ วันนี้คุณโชคดีมากนะคะ ที่คุณได้เข้ามาฟังในไลน์นี้ของครูเพิร์ลลี่นะคะ เพราะว่าบอกได้เลยว่าเมื่อก่อนครูเพิร์ลลี่เป็นคนที่แบบ โคตรเป็นคนที่คิดเยอะ เป็นคนที่ตรรกะเยอะมากๆ และเป็นคนที่แบบ คือเอาง่ายๆก็คือแบบเป็นคนบ้านนอกเนาะ แล้วก็ไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ แล้วทีนี้เราก็เป็นคนด้วยความที่เราแบบ คือเราโตมาด้วยสังคมที่แบบว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ สังคมที่แบบ คือสังคมของคนบ้านนอกอะค่ะ เขาก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายเนาะ แล้วทีนี้ก็เป็นคนหนึ่งเลยที่แบบว่าเราก็เมื่อก่อนเราไม่ได้รู้เรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าโกรธง่ายโมโหง่ายเหมือนกันนะทุกคนค่ะ มาดูวิธีเคลียร์จิตปรับใจกันว่าเราจะเคลียร์กันยังไงนะคะ ให้ดูบรรยากาศสวยๆ ตอนนี้อยู่ที่ร้านรวมเพื่อนนะคะ รวมเพื่อนพัทยาใต้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ อยู่ใกล้ๆกับบ้านของครูเพิร์ลลี่อยู่ตรงนี้นะคะ พัทยาใต้สายสามเนาะ จะให้ดูบรรยากาศกัน บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีไหมคะทุกคนค่ะ ที่นี่เขาจะมีแบบโต๊ะโต๊ะนั่งกินที่แบบว่าบรรยากาศดีดีเนาะ แล้วก็ เป็นโต๊ะนั่งกินที่มัน สวัสดีค่ะครูไมมิน เป็นโต๊ะนั่งกินที่บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็มีเถียงนา <laughs> เขาจะเรียกว่าเถียงนา เขาจะเรียกว่าเถียงนานะคะ ถ้าเป็นแถวบ้านครูเพิร์ลลี่ก็จะเรียกว่าเถียงนา เป็นซุ้มเป็นเถียงนานะคะ แล้วก็มี แล้วก็มีทีวีด้วยนะ มีทีวีจอยักษ์ด้วยนะทุกคน แล้วจะบอกว่าที่นี่มีคาราโอเกะด้วยนะคะ ที่นี่มีคาราโอเกะด้วย ใครที่คุณอยากจะร้องเพลงคาราโอเกะคุณก็มาสามารถที่จะพาเพื่อนมาที่นี่ได้เลยนะทุกคนค่ะ พาเพื่อนมาที่นี่ได้เลย เป็นบรรยากาศที่ดีและโรแมนติกมากๆเลย คุณสามารถที่จะ มากับแฟนหรือมากับคนรักก็ได้เนาะทุกคน โอเค <laughs> ให้ชมร้านกันไปแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะใครที่เพิ่งเข้ามานะคะคุณก็โชคดีมากๆนะคะวันนี้ครูเพิร์ลลี่จะมา จากหัวข้อที่ตั้งเอาไว้เนาะเราเรามาคุยกันนะคะเคลียร์จิตปรับใจยังไงนะคะเพื่อที่จะดึงดูด ผลลัพธ์ใหม่ๆยอดขายใหม่ๆหรือว่าจะเป็น สุขภาพความรักหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะที่คุณอยากที่จะดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะครูเพิร์ลลี่บอกได้เลยว่า สิ่งที่เราคิดว่าเราจะดึงดูดได้ง่ายๆอ่ะบางทีมันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปค่ะทุกคนถ้าเราไม่ได้มีการเคลียร์จิตปรับใจนะคะเคลียร์จิตปรับใจคืออะไรเคลียร์จิตปรับใจก็คือการที่คุณนั้นเนาะ คุณแบกแบกภาระหลายสิ่งหลายอย่างมาในชีวิตของคุณอ่ะไม่ว่าจะเป็นความความยกตัวอย่างง่ายๆก็คือแบบความโกรธความแค้นหรือว่าความที่เราแบบว่า เออโกรธให้ตัวเองหรือว่าโมโหให้ตัวเองหรือว่าโมโหให้คนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะมาดูวิธีกันว่าคุณจะเคลียร์ได้ยังไงนะคะเพราะบอกได้เลยว่าครูเพิร์ลลี่บอกได้เลยว่าใครที่ คือถ้าคุณอยากที่จะเป็นคนร่ำรวยมั่งคั่งอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองชีวิตตัวเองจริงๆอ่ะถ้าคุณไม่เคลียร์ข้อนี้นะคะคุณมันบอกได้เลยว่ามันยากมากๆที่คุณอยากที่จะดึงดูดอะไรแล้วมันจะมันก็จะยังไม่ได้ค่ะถ้ายังติดข้อนี้อยู่นะทุกคนมันจะมันจะหลายๆอย่างที่ครูเพิร์ลลี่ได้พูดไปนะคะมันจะหลายหลายอย่างหลายหัวข้อถ้าใครที่ติดตามกันอยู่เนาะ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปฟังได้เลยว่ามันมีวิธีการอะไรบ้างที่เราจะเป็นคนร่ำรวยได้ที่เราจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้นะคะ วันนี้ครูเพิร์ลลี่เอามาจากประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะประสบการณ์ที่ดึงดูดได้ของตัวเองนะคะเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนเนาะ วันนี้จะมาบอกอีกหัวข้อหนึ่งที่มันบล็อกผลลัพธ์ของคุณนะคะ หัวข้อนั้นมันคืออะไรนะคะหัวข้ออันนั้นมันก็คือเนาะการที่คุณนั้นเป็นคนที่แบบเจ้าคิดเจ้าแค้นไม่มีการให้อภัยเป็นคนที่ เป็นคนที่แค้นฝังหุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะที่คุณแบกแบกภาระเอามาแบกมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วสมัยที่แบบว่าเออตอนเป็นเด็กก็พ่อแม่ก็ว่าโน่นว่านั่นว่านี่หรือว่าเพื่อนๆที่ทำงานก็ว่ามีปมด้อยโน่นนั่นนี่หรืออะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างที่คุณมีปมด้อยอยู่เนาะถ้าคุณไม่ได้เคลียร์ตรงนี้นะคะ มันเป็นการยากมากๆที่คุณจะดึงดูดอะไรก็ได้เนาะถ้าคุณไม่ได้เคลียร์ตรงนี้บอกได้เลยครูเพิร์ลลี่บอกได้เลยว่าอันนี้มันเป็นข้อที่สำคัญมากๆสำหรับการที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้ยิ่งใหญ่แล้วก็ได้ดึงดูดทุกสิ่งได้ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายหรือว่าความรัก หรืออะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของเราที่เราอยากที่จะมั่งคั่งมั่งมีอย่างคนอื่นเขาเราได้แต่มองคนอื่นเขา เราได้แต่มองคนอื่นเขาไปวันๆว่าเออเขาสำเร็จไปถึงไหนแล้วเขาก้าวไปถึงไหนแล้วปีนี้เขามีบ้านแล้วปีนี้เขามีรถแล้ว บอกได้เลยว่าข้อนี้สำคัญมากๆนะคะมาเฉลยกันเลยนะคะนะคะคุณ สิ่งที่คุณติดอยู่นะคะสิ่งที่คุณจะ คือถ้าคุณไม่ปลดบล็อกตรงนี้ถ้าคุณไม่ปลดล็อกตรงนี้คุณไม่สามารถที่จะดึงดูดอะไรได้เลยสิ่งนั้นก็คือเนาะการที่คุณนั้น ยังแบกสัมภาระต่างๆนานาไปกับพร้อมกับการทำงานของคุณแบกสัมภาระทุกสิ่งทุกอย่าง คือแบกความเจ็บปวดความเครียดแค้นความโกรธเกลียดความชิงชังความผิดหวังหรือว่าความไม่สมหวังอะไรต่างๆนานาอกหักรักคุดตุ๊ดเมินหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่คุณแบกมานะคะทุกคนค่ะครูเพอรี่บอกเลยว่าให้คุณวางลงนะวางลงซะนะคะ วางลงจะวางลงได้ยังไงคะในเมื่อคือมันแบกมาตั้งนานนมเนแล้วมันแบกมาแบบหลายปีดีดักแล้วมันไม่สามารถที่จะวางลงได้ค่ะครูค่ะแล้วมันจะวางลงได้ยังไงนะคะ วิธีที่คุณจะวางลงและปลดล็อกตรงนี้นะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่ปลดตรงนี้คุณไม่สามารถที่จะดึงดูดอะไรได้เลยครูเพอรี่บอกได้เลยนะว่าอันนี้มันคือเรื่องจริงนะคะ สิ่งที่คุณจะวางลงได้นะคะสิ่งที่การที่คุณจะวางลงได้วางอดีตลงได้วางความเจ็บปวดวางความผิดหวังวางการที่แบบคุณมีปมด้อยจากที่ทำงานหรือว่ามีปมด้อยตั้งแต่เป็นเด็กเออหน้าตาไม่สวยเหมือนคนอื่นเนาะหน้าตาแบบว่าขี้ริ้วขี้เหร่มากเลยตัวสูงกว่าคนอื่นมากเลยอะไรประมาณเนี้ยอย่างครูเพอรี่เองก็มีปมด้อยนะตอนเป็นเด็กนะคะทุกคนมีปมด้อยตอนเป็นเด็กก็คือทำไมตัวสูงกว่าคนอื่นมากเลยทำไมเธอถึงตัวสูงอย่างเงี้ยฉันก็งงว่าทำไมฉันถึงตัวสูงจังเลย <laughs> อันนี้มันก็คือปมด้อยนะทุกคน <laughs> บอกได้เลยนะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาค่ะสวัสดีหลานแต่ค่ะทุกคนค่ะบอกได้เลยว่าอันนี้มันก็คือปมด้อยนะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเล็กๆน้อยๆที่มันยังติดคาอยู่ในใจคุณอะถ้าคุณไม่ได้ปลดออกถ้าคุณไม่ได้ปลดบล็อกออกไม่ได้มันก็จะยังติดล็อกอยู่อย่างนั้นคุณจะไม่สามารถที่จะดึงดูดอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นการที่คุณจะปลดได้นะคะ ก็คือเนาะ ให้คุณนั้น คุยกับตัวเองนะคะขอโทษตัวเองเนาะขอโทษตัวเอง ขอโทษบอกได้เลยนะคะทุกคนค่ะตัวเรานั้นจะมีสองคนนะเหมือนจะเหมือนมีสองคนอยู่ข้างในคือเราจะมีจิตใต้สำนึกเนาะแล้วก็มีจิตสำนึกก็คือจะเป็นจิตสำนึกของเราแล้วก็ลึกๆลงไปแล้วที่เขาคอยแบบ คอยอยู่เคียงข้างเรามาตลอดอ่ะก็คือจิตใต้สำนึกนั่นเองนะคะทุกคนค่ะแล้วจิตใต้สำนึกอ่ะเขาจะโคตรฟังเชื่อฟังคำสั่งเรามากๆเลยเพราะฉะนั้นคือคุณลองสังเกตดูนะว่า คุณเป็นคนที่แบบ คุณเป็นคนที่โกรธง่ายใครง่ายๆแล้วโกรธแล้วแบบเก็บความโกรธเก็บความแค้นเอาไว้เก็บความแบบชิงชังเอาไว้อะครูเพอร์รี่บอกได้เลยนะคะมันเป็นพลังงานที่ลบมากๆนะถ้าคุณอยากที่จะดึงดูดได้คือคุณจะต้องเปลี่ยนเป็นพลังงานบวกเท่านั้นนะคะ สิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือให้คุณคุยกับตัวเองนะคะ self talk กับตัวเองเนาะ ขอโทษตัวเอง ขอโทษแล้วก็ให้อภัยกับสิ่งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองที่คุณทำทำให้ตัวเองรู้สึกว่าทำไมฉันถึงวันนี้ฉันถึงทำงานไม่ได้ดั่งใจฉันเลยทำไมฉันถึงแบบ คิดอยากจะทำอะไรแล้วมันยังไม่สำเร็จนะคะให้คุณขอโทษตัวเองนะคะทุกคนค่ะ คุณจงกลับไปย้อนดูวันนั้นแล้วคุณก็คิดถึงวันนั้นๆที่ทำให้คุณยังเจ็บปวดอยู่ในใจอ่ะมันจะ มันจะจี๊ดอยู่ในใจของคุณน่ะให้คุณขอโทษตัวเองนะคะ ขอโทษตัวเองฉันขอโทษนะ เพอร์รี่ฉันขอโทษนะ หรือใครก็แล้วแต่ หรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ครูไมมิ้นหรือใครก็แล้วแต่คุณก็เรียกชื่อตัวเองไปนะ หรือว่าคุณจะเรียกอะไรก็ได้ที่คุณเรียกใช้เรียกกับตัวเองนะคะ ฉันขอโทษนะ ก็คือคุณก็ขอโทษไปเลย ขอโทษแล้วก็ คือคุณจะต้องขอโทษจน สวัสดีคุณสุวิมลค่ะ บอกได้เลยใครที่เข้ามาฟังไลฟ์นี้นะคะ เด็ดมากๆ ดีมากๆ แล้วมันแพงมากๆเลย คุณจะปลดล็อกเนาะ แล้วคุณจะสามารถที่จะไป ก้าวต่อไปได้อะแล้วคุณจะเดินต่อไปได้แบบ คุณอยากดึงดูดอะไร คุณก็จะดึงดูดได้ เมื่อคุณปลด ปลด เสี้ยนมันเหมือนเป็นเสี้ยนเนาะเล็กๆอยู่ในใจของคุณนะคะ ให้คุณขอโทษตัวเองนะคะ ขอโทษแล้วก็ ขอโทษจนคุณจนคุณสะเทือนนะ ขอโทษจนคุณรู้สึกว่า จิตใต้สำนึกมันรับรู้ได้อะคุณต้องขอโทษจนสั่นสะเทือนเลยนะ ขอโทษ ฉันขอโทษนะเพอร์รี่ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษที่ฉันทำให้เธอเสียใจ ฉันขอโทษที่ฉันทำให้เธอผิดหวัง ฉันขอโทษที่เธอฉันทำให้เธอเหนื่อย ฉันขอโทษ ที่ฉันทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณ เป็นอยู่ในสถานการณ์นั้นๆ เวลาณเวลานั้นๆนะคะ ขอให้คุณขอโทษตัวเองครูเพอรี่บอกได้เลยว่าเคล็ดลับเนี้ยครูเพอรี่เอาไปใช้แล้วก็บอกเพื่อนๆบอกเพื่อนด้วยนะ เพื่อนถึงกับมาก็ขอบคุณเลยนะคะ เพราะว่าคือเขาได้เอาไปใช้ปุ๊บแล้วมันรู้สึกดีอะ คือมันรู้สึกดีมากๆ เขาเอาไปใช้ปุ๊บแล้วเขารู้สึกปลดล็อกในใจอะแล้วเขาก็จะไม่ติดค้างตัวเองอีกต่อไป แล้วเขาจะไม่ได้ติดล็อกอะไรแล้ว เพราะว่ามันได้ปลดล็อกจริงๆ ขอโทษตัวเองนะคะ ขอโทษแล้วก็ ขอบคุณแล้วก็บอกรักตัวเองนะคะ บอกได้เลยคุณจะคุณจะพุ่งทะยานมากๆเลยนะ เพราะอะไร เพราะครูเพอรี่เรียนมาแล้วนะคะ คนแรกที่ครูเพอรี่เรียนมาและติดตามเขามาก็คือแม่ครูรุงนั่นเองนะคะ แม่ครูรุงเนาะ คนที่ติดตามมาแรกๆนะคะ แล้วทีนี้เราก็เรียนไปเรื่อยๆเราก็เรียนไปหลายๆหลายอาจารย์เหมือนกันเนาะ เราก็เรียนเหมือนกัน แต่คนแรกที่เรียนเลยก็คือกับกับแม่ครูรุงติดตามมาตั้งแต่อยู่ใน YouTube นะคะ จนได้มาทำสินค้ากับครูรุงเนาะ แล้วทีนี้เราก็ไปเรียนหลายๆครูมาเหมือนกัน เสร็จแล้วทีนี้ก็ได้ปลดล็อกหนักมากๆเลย คือปลดล็อกเยอะมากๆ แล้วก็พุ่งทะยาน แล้วก็ดึงดูดได้เร็วมากๆ ก็ไปฟังครูสิตามาด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณครูสิตาเหมือนกัน และขอบคุณทุกๆองค์ความรู้ที่ทำให้เราเติบโต ที่ทำให้เราแบบ คือจิตวิญญาณเรามันรู้ว่าเราจะต้องปลดล็อกอะไรอะทุกคนค่ะบอกได้เลยนะว่ามันดีมากๆเลยนะ เราก็ขอบคุณและสำนึกรู้คุณ และคุณขอบขอโทษตัวเอง แล้วก็ขอบคุณตัวเองนะคะ แล้วก็บอกรักตัวเอง คุณไม่เชื่อคุณก็ลองไปทำดู เพราะครูเพอรี่ทำมาแล้วนะ แล้วก็คือตอนนี้คือแบบดึงดูดได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นยอดขาย ไม่ว่าจะเป็น คนรัก ไม่ว่าจะเป็นแฟน ไม่ว่า คือไปที่ไหนก็มีแต่คนรักและเมตตานะเอาง่ายๆเนาะ คือเราโปรแกรมจิตของเราด้วยหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นคือวันนี้มาบอกเคล็ดลับทุกคนให้ทุกคนรู้ว่าวันคุณอยากที่จะเคลียร์จิตปรับใจของตัวคุณยังไงนะคะ ให้คุณกลับไปวันที่คุณแบบว่า คุณยังรู้สึกว่าโกรธใครอยู่หรือเปล่า หรือคุณยังโกรธตัวเอง คุณยังไม่พอใจตัวเองอยู่หรือเปล่า ให้คุณขอโทษแล้วก็ขอบคุณแล้วก็บอกรักตัวเองนะคะ ขอโทษ ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษนะ แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณที่เธออยู่กับฉันตลอดมา ฉันรักเธอนะโปรดให้อภัยฉันนะให้คุณพูดไปเลยค่ะพูดไปเลย self talk กับตัวเองแล้วให้ แล้วทีนี้มันจะรู้สึกดีมากๆอย่างบอกไม่ถูกอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวเชียวนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนาะ ใครที่ได้เข้ามาฟังในไลฟ์นี้คุณก็โชคดีมากๆแล้วก็เอาไปทำกันนะคะวันนี้ก็มาแบ่งปันแค่นี้ เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้ครูเพอรี่มากินอะไร นิดนึง สุกยังสุกยัง สุกแล้วใช่ไหม นี่เลยจิ้มจุ่มมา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 กินด้วยกัน มากินจิ้มจุ่มชุดใหญ่กับครูไมมินค่ะ นะสด นั่นเองนะคะ น่ากินไหมทุกคนบอกได้เลยร้านนี้อร่อยไม่ผิดหวังนะคะ คือร้านนี้มันอร่อยจริงๆอ่ะใครที่อยู่ใกล้พัทยาใต้นะคุณสามารถที่จะแวะมาได้เลยนะตรงนี้นะคะรวมเพื่อนร้านรวมเพื่อนเนาะทุกคนค่ะ ร้านนี้อร่อยมากอยากจะกินใครที่นึกอยากกินก็ มากินกันได้เลยมากินด้วยกันตอนนี้เลย <laughs> ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆใครที่เพิ่งเข้ามาก็ไปย้อนฟังนะบอกได้เลยว่ามันดีมากๆมันเป็นเคล็ดลับที่ดีมากๆนะทุกคนใครอยากปลดล็อกและพุ่งทะยานสำเร็จแบบติดจรวดนะคะคุณเข้าไปย้อนฟังได้เลยนะคะทุกคน ไปแล้วไปแล้วสวัสดีค่ะ